Oh, listen, honey, if I told you about the way that I felt, yeah. I wouldn't waste a minute if I had you all to myself. We'd be walking in the moonlight, staying up till sunrise. Baby, you can let your
สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราเข้า gate มาเรียบร้อยแล้วกำลังรอ boarding คือแบบช่วงที่เราเดินทางอ่ะ เป็นช่วงที่มีกระแสเรื่องไวรัสโคโรนาพอดี จริงๆอ่ะ เครื่องมัน departure ตอนเที่ยงคืนสิบห้าแต่ว่าเราต้องขึ้นเครื่องตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เราช้อปปิ้งไปแล้วบ้าง หมดเงินไปตั้งแต่ยังไม่ออกจากสนามบิน เครื่องที่เรานั่งอ่ะมันเป็น flight สิบสาม ชั่วโมงบินตรงไป London เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการ transit เลย คือ gate อ่ะไกลมาก คือเราได้ gate อี แปด เว้ย คือมันคือสุดแบบสุดสนามบินอ่ะ
Going down. We'd be dancing in the corner, sleeping on my shoulder.
เข้า gate มาแล้วจ้า
You can come and have it all with me if you want it, baby. If you got it bad, like I got it bad for you.
To protect yourself and other passengers from possible injury.
If you got it bad, like I got it bad for you.
Please take your belongings.
Let me tell you about the way that I've been thinking about us.
ก็ไม่แน่ใจว่านานแค่ไหน
อ๋อค่อยๆเปิด Google Map ดูมันต้องเดินประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่นะ
มันซื้อที่ตรงไหนวะ
ซื้อตั๋วเหรอ
รถบัส ใช่ ก็คือจ่ายที่คนขับ
ถ้าเกิดเป็นบัสก็ หนาวมากจ้ะแม่
เนาะ
มันเขารู้แล้วมันหนาวเพราะอะไร มันหนาวเพราะลมกับฝนเว้ย <laughs> ฝนตกอีเรน เข้ามาหลบฝนนะคะ ในพอร์ตแลนด์ทุกอย่างคือหนึ่งปอนด์ประมาณสี่สิบบาท
ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราไม่เจอกันเจอกันข้างหน้าตอนเที่ยงสิบนะ
ตุตุ
ถ้าแกมีตาม Google Map มันจะพาแกไปทางที่มัน
ไปเบอรี่จ้า รถบัสคันนี้ Trout Farm ฟาร์มปลาเทราแนะนำโดยเพื่อนๆ Where is ปลาเทรา
นี่มันแค่ไอ้นี่เอง
Trio of Trout
เออแล้วคือที่เบอร์เบอรี่ เอ้ย ไม่ใช่หรือว่านั่นคือเบอร์ตัน
โอ้ โห ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนนะ
เบอร์เบอร์เบอรี่
มันจะเป็นแบบว่า เมืองที่แบบมี
มีปลาเท้า
มีปลาเทราเออแล้วก็มีเป็ด
แล้วก็มีเป็ด
แล้วก็มันจะเป็นบ้านอิฐอิฐอิฐแบบนี้ ยายมุกก็คือนั่งแบบว่า homeless ไม่ไหว <laughs> เขาบอกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านคนจริงๆที่ มันจะเป็นแบบเหมือนปราสาทนิทานอย่างนี้
จริงเหรอ
อืม
จริงเหรอจริงเหรอ
มุกบอก <laughs> แบบนี้
อ๋อมีปลา
ใช่ไหม
ตัวจิ๋วมากเลยนะ ค่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ตอนเรามาเขามีงานแต่งงานพอดี แต่ลมแบบ <laughs> สรุปในการท่องเที่ยวไบเบอรี่วันนี้
ก็คือ
คือ ไม่ควรมาหน้าหนาว เย้
เย้
เพราะว่าหนึ่งลมแรงมาก หนาวมาก
แต่อากาศ
ใบไม้ร่วง แถม อืม ทรมาน แค่นั้นแหละ <laughs> นี่ อ๋อ แต่ข้างในก็คือบ้านที่หน้าตาเหมือนเหมือนเดิมปะ
แต่เขาบ้านมันดูน่ารักอะมันเหมือนในเรื่องแบบ
Wake up to you in the morning.
วันนี้เจอ คนเอาหมามาอยู่เดินเล่นเยอะมาก
Tell me how you feeling. Seem like your body don't know how to hold you.
อ่ะฮะ <laughs>
So maybe I can instead. Got so many battles you don't need to fight. Feel it with you every time it isn't feeling right.
นี่มีคนอยู่ ปะเนี่ยมีนี่หว่า
I wish I could take your pain, take your pain.
บรรยากาศไม่ ค่อยสดใส เท่าไหร่
Dealing with some things I never seen in life. You hurt 'em, but it don't show on the outside. Then repeat it every day.
สวัสดีครั้งจ้ะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ที่พักของคืนนี้อยู่ที่ Not Grove
แต่ว่า
ข้างๆมีแกะด้วยจ้างงมากแม่ เท่าที่สังเกตคนที่นี่คือเลี้ยงสัตว์กันเยอะมากแบบเป็นฟาร์มเป็น feel แกะกันเลย หนาวมากจริงๆ หนาวเพราะลม
อ๋อ
Hi
เจ้าหนูน่ารักจัง
น้องเป็นตัวอะไรแพ้เหรอ แพ้
เห็นไหมว่าเป็นแพะ
แพ้แล้วแหละอ๋อ น่ารักจังเลย ฮัลโหล
น้องนุ่มมาก
อุ้ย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 น้องอยากเล่นด้วย เดี๋ยวน้องอยากกินข้าวอ่ะ
อ่า
น่าจะอย่างที่สอง อุ้ยมาจ้ะงงมาก เงียบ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  ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วทุกคนจะบอกว่า น่ารักมาก แต่ก็คือหนทางช่าง ลำบากยากเข็ญเหลือเกิน survey ให้ดูเล็กน้อย
คือมันอยู่ทางไหน
นี่เห็นป่าวว่าเป็นบ้านทรงกลมด้วยเว้ย เอ้ยครึ่งวงกลม
เครื่องวงกลม บ้านน่ารัก
ถ้าลมไม่แรงก็คือจะเป็นอะไรที่แบบ
น่ารัก
เพลินจิตมาก มันน่ารักเนาะเออแต่ว่ามันน่ารักมากเลยอะ มันดูแบบปุงยิงปุงยิงทุกอันเลยอะ
คือพอเปิดเข้ามาก็คือทุกอย่าง
มีทุกอย่างครบเนาะ
เขาอ่ะค้นหา
มาเลยสิเออเก่งไม่ไหว
เขาว่าเก่ง ราคาก็ไม่แพงเลยนะทุกคนแล้วก็มีทุกอย่าง
นี่
เราไปเล่นพูลกันไหม
สภาพนี้
welcome ด้วยนะ พามุกเข้ามาด้วย
บ้าจริง
เขาชวนทุกคนแล้ว ทำงานกัน
โอ้ เพิ่งเห็นห้องน้ำมาเนี่ย ดึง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 เฮ้ยเขามีสิ่งนี้ให้เราด้วย
โอ้ยทุกคนมีเย็นเยอะไปถอนไม่ได้
hand wash อันนี้ก็เป็น ห้องน้ำนะจ๊ะ
เขาไม่ได้เตือน
งั้นแสดงว่าโถส้วมเราก็ต้องเปียกตอนอาบน้ำมาดิ
นะ
ถูกไหม
ใส่ใส่สามหรอ
เอาละค่ะทุกคนคือเราหลังจากที่เรา vlog เสร็จใช่ปะ แล้วก็กินข้าวอันนี้ แล้วก็ หลับ บรรยากาศตอนเช้าจ้า
แบบว่า ไปหามาแทน เขาเหมือนเอสกิโมเลย
สวยมาก เช้าแล้ว เช้าจริงๆ มีม้าเดินตามมาด้วย นู้นเห็นไหม คือเราต้องเดินออกไปด้านหน้า ด้านหน้าแบบ หน้านู่น เพราะว่าเราจะไปขึ้นรถ แต่ว่า อันนี้ก็ยังรีบมาก เพราะว่าเราออกช้ากว่าที่เราคิดไว้ เพราะว่านอนเพลิน มีเรื่องเล่าให้ฟัง เพราะว่าระหว่างรอ เอส โอ เอส มาช่วย <laughs> คือ คือตอนแรกเราจะไปไหนนะ จะเบอร์ตันใช่ไหมจะเบอร์ตัน
อืม
แล้วทีนี้เราก็ดันลืมไปว่า อ๋อ วันนี้ไม่มีบัส <laughs> คือเราอะรอรถบัสตั้งแต่รอบเก้าโมง แล้วก็มารอบสิบโมง จนกระทั่งเราเพิ่งรู้ตอนประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมง ความซวยของเรายังไม่จบก็คือที่นี่เป็นที่ที่ห่างไกล แบบว่าชนบทมากๆ
แต่มีลานะ
<laughs> มีลาแต่ไม่มีซูเปอร์ ไม่มีอะไรกิน ก็เลยจะต้องแบบ นั่งรอ แต่ว่าเราได้ทำการ ติดต่อหาเจ้าของที่พักแล้วว่าแบบช่วยเถอะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมารับตอนบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป train กัน แต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะไปออกฟอร์ดหรือยังยังไปอยู่ไหม หรือว่าเราจะกลับ London ดี
มาพักที่นี่นะเจ้าของดีมาก
จริง นี่เป็นชา น่ารัก สุดท้ายเราก็ออกมาจากที่นู่นได้ด้วยการที่โทรให้เจ้าของ <laughs> เจ้าของที่พักมาส่งนะคะ แล้วก็มาหาอะไรกินที่ร้าน ร้านอะไรวะ
ร้าน
Coco Bean ใช่ไหม Coco Bear เออ Coco Bear จะบอกว่า
โคโค่บีนไม่ใช่เหรอ
โอ้ Coco Bean เจ้าของที่พักดีมากใช่ไหม ดีมากแบบใจดี
ไน
น่ารัก เลี้ยงม้า
เลี้ยงม้าเลี้ยงลา
<laughs> เออ เลี้ยงม้าเลี้ยงลา
เลี้ยงหมา เลี้ยงแกะ
จริง
คุยเก่งเลย
ใช่คุยเก่งมากแล้วก็แบบ ไม่
Travel around the world
เออแบบ friendly แต่ว่า
อย่าลืม
แนะนำว่ามีรถจะดีมาก
จี ดับเบิลยู ไอ ย่อมาจากอะไร
Gatwick Railway
ว้าวว้าวว้าว
ต้องโดน
Then she promised you she'd build a yellow castle for you. She would sing a lullaby that shooed the ghosts away.
ไม่มีแต่ว่ามี shower นี่คือห้องน้ำจ้า
She always wore your yellow socks with her red shoes. Then she walked to the coffee shop,
London กลางคืนสวยเนาะ รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ตลอดเวลาเลย
singing her song away.
Nintendo เออไม่ใช่ <laughs> Nendo
Oh, my grandma says she's sorry. Oh, my grandma said.
ไหนจ้า เราต้องรอจ้า ยี่สิบนาทีป่ะ
มาค่ะดู ใช่ ดูเมนู
อันนี้ดูน่ากินนะเนี่ย เมื่อกี้นะคะเราสั่งเป็น Four boneless chicken thigh ไว้นะ แล้วก็มี chicken butterfly นะ คู่กับ chip curry sauce chip coleslaw แล้วก็ creamy mash
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเขาจะถ่ายติดกัน
พอสั่งมาใช่ไหมในเคาน์เตอร์ก็จะมีซอสให้เราเลือกเหยาะเยอะแยะมาก มีทั้งแบบไม่เผ็ด แบบเผ็ดกลางๆ แบบเผ็ดมาก แบบเผ็ดสุดไปเลย
ฮอตเฉย
อืม เดี๋ยวเรากำลังจะไป
ๆแล้วเดี๋ยวจีนก็จะอ้วกไปเลย
อีกเจ็ดนาทีใช่ไหม
ใช่
เย้ไป
หรือจีนจะรออันที่ยี่สิบเจ็ดนาทีก็ได้นะ
ไม่ดีกว่า <laughs> Oyster Card นะฮะ
เอ้ย
แตะรถขึ้นมา สายยี่สิบสาม สวยมาก
เรามา see London by night กันไหม
Wandering the streets all through the
คืออยู่ตลอด
กลับมาก็คือทาน
อันนี้
ราสเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่ราคาเท่าไหร่เนี่ยจอม
สามจุดห้ามั้ง
อู้อันนี้เพื่อนซื้อนี้มา เพราะว่าอยากได้ขวด ฉันงงมาก ฉันงงที่สุด ข้าวที่เราซื้อมาของเพื่อนของเราและเพื่อนๆ
โอ้ย
อันนี้เป็นของเรา คือ skim milk อันนี้คือดีมาก
semi skim milk
เออ พูดผิด semi skim milk ดีมาก อร่อยหอมหวาน ไม่ค่อยมีกลิ่นคาวเหมือนนมฟาร์มโชคชัย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ ยี่ห้อไหนก็ได้ดีมากฝาสีเขียว
อร่อยตลอด
แล้วก็มีสิ่งนี้ อันนี้เป็น protein bar ซื้อมาแบบเก้าสิบเพนนีหรือเปล่านะ
ใช่
เออเนาะประมาณนี้ได้ตั้งห้าสิบกรัม อันใหญ่มากอยู่ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้เป็นโปรตีนสตรอเบอรี่มันจะเป็นแบบว่าโยเกิร์ตผสมสตรอเบอรี่มาข้างในเลย เราก็ตักกินได้ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อข้าวเช้าของโรงแรมนี้ เพราะว่าแพงมากค่ะ หัวละห้าร้อยจ้า งงเลยจ้า วันที่สามแล้วจ้า วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่กับ host แล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้า เราจะต้องไปถึงที่สถานี King's Cross ตอน สิบโมงนิดๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไปเดินไฮปาร์คกันก่อน ไฮปาร์คคือสวนที่ใหญ่ที่สุดใน London ข้างในก็จะมีพระราชวังของเจ้าหญิงไดอาน่าอยู่ นั่นแหละ ไปดูกันเนาะงานฉัน Yeah, we are in Hyde Park now.
Searching for the one to make me right.
คนที่นี่ มาวิ่งกันเยอะมากๆ แล้วก็ พาน้องหมามาวิ่งกันเต็มเลยแบบนั้น
Wondering if she's the shade of you.
ดูดิหงเต็มเลย ตอนนี้เป็นหน้าหนาว เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่หงส์กับตัวนกเป็ดน้ำนั่นเอง ดูสิ เชื่องมากเลยอะ Hi โอ้ยน่ารักจัง Hi baby.
Everyone tells me not to get old. I'm more worried about stonks and money. I'm so attached to
ถ่ายอะไรเลยทุกคน ถ่ายลง vlog
myself. But when they all leave,
เห็นในเงาหัว
what does it all mean? Oh, those lonely people, where do you all go home?
ยิ่งใหญ่ปะต้า
Baby,
ยิ่งใหญ่ปะล่ะ
I've been feeling nothing lately. Won't you find the time to save me? It's getting late, I wanna go where you go. Everyone tells me not to get married. I'm more worried about dead old-fashioned love.
โหจะแม่
Oh, those lonely people, where do you all go home?
ว้าว
Baby, I've been feeling nothing lately.
ไม่เป็นไรโมเราเข้าใจ
Won't you find the time to save me?
มีหมาปลอมด้วย
And you put it under and over and you pull it through. Then it's wrapped up. เดี๋ยวจีนโดน
No, that's not you.
Not you.
Right
hand red, Adam. And red. Left hand
Left foot red.
Grilled chicken is ไก่ย่าง ไก่ย่าง Burn like burn like ถูกเผา Like grill what's grill?
ไก่ย่างถูกเผา
And repeat twice.
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา One two three.
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบมันถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
R V C R V C ก็อันนี้คือห้องนอนเรานะ คือค่อนข้างตกใจนิดนึงที่มันเล็กมาก <laughs> คือมันเป็นห้องเหมือนเป็นห้องเก็บของอะแล้วเหมือนเขาน่าจะ renovate มาเพื่อให้เราอยู่ นี่เห็นไหม อันนี้คือฮีเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นชั้น ซึ่งจริงมันเป็นระเบียง แต่ว่าเราประยุกต์ออกมาเป็นที่ใส่ของ เพราะมันไม่มีที่ใส่ของแล้วอะเราพักกันสามคนคือของมันเยอะมาก แล้วกระเป๋าเราไปใหญ่มากด้วย แล้วก็นี่ก็คือเตียงนอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้น คือเราพักกับพี่อีกสองคน แล้วก็เรานอนบนเตียงฟูกอย่างนี้ เราว่าแบบ คือจริงๆห้องเนี้ยถ้านอนคนเดียวมันก็โอเคกำลังกลัวว่าคืนนี้จะนอนเอาหน้าไปอิงฮีเตอร์ไหม เพราะว่ามันค่อนข้างร้อนแบบ มันแตะได้แค่เนี้ยยังรู้สึกร้อนเลยอะอืม ก็ขอเป็นคืนที่ดีแล้วกันต้องนอนไปอีกแปดคืน
Two jumps in a wake up, but you think that's pretty clever, don't you, boy? Flying on your motorcycle, watching all the ground beneath you drop. You kill yourself for recognition, kill yourself to never ever stop.